ทานข้าวเที่ยงนะครับ
เออมาเด้อขยายขยายวง
โอ้แกงหน่อไม้เนาะ
อันนี้ก็
ของเรา
หน่อไม้ยักษ์บ่
มามายักษ์
เวลาขณะนี้ก็สิบ
แดงนอนได้ไง
สิบสามนาฬิกานะครับสิบแปด
เกียร์พวกนอนได้ไง
สิบสามนาฬิกานะครับ
โอ้ยญาติแต่เขาซับ
สี่สิบแปดนาทีนะครับ
แฟนตัวยงไม่เอา ทำไมไฟป่านอนเขียวๆก็ซับเอา
พรุ่งนี้เราก็จะไปนำ ถวายร่วมกับ
แล้วเขาจีบได้หัว
ศิษย์นะครับศิษย์เก่า โรงเรียนกุดละคำนะครับ
ดูทุกช็อตเลยเห็นไหมไม่เอาบัตร
ว่าน้อยกินข้าวว่าน้อยกินข้าว
ตอนนี้ก็กำลัง
ทำไม บัตรทำไมยักษ์เพื่อ
รับประทานสุมหัวกันรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ
ไปตายในร้าน
โอ้วันนี้แบบ มาเลยมันยากๆชิ
นี่นะครับก็จะมี
เอ้า ไม่เป็นย่าที่มาบอก
เดี๋ยวเพิ่นมา
นี่นะครับนี่นะครับ
ถือว่าเราจะหัวแล้ว
เดี๋ยวลุงพลมามาส่ง
มันยามหัวแล้วบอก
ลาบปากเขาลาบปากเขาละ
นี่นะครับ
จางวาแท้
บอกเขากินแหนงกันวะ
นี่นะครับอันนี้ก็คุณ
มีอะไรอร่อยอร่อยดูคลิปแม่ออฟนะคะเนี่ย
คำใบนะครับคำใบ
พอบริกินแหนงพอบริกินหน่ออะไรกินแหนง
สรพันธ์นะครับคุณคำใบสรวัน
น่ะ
คุณคำใบสรพันธ์นะครับ
กินไม่เป็นมันเปรี้ยว บอกเขาบอกย่าชีซื้อมะม่วงมามา
อืม
มามาทุกคนมา อันนี้ก็จักรจันทร์เหมือนกันบอก
มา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 
มาเห็ดขาวให้ป้านั่น
ตามมา
โอ้เห็ดขาวโอ้
ไม่เอา ปากหน่อยไม่เอา
อ๋อ
ดอกกระเจียวก็งามเห็ดป้า
ไม่บดเลยกันเนาะ
ดอกขาวอ้วน
เด้เห็ดกระโหน
วันไหนป้าจะไปเก็บเนี่ย
ฮะ
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาไปเก็บ
นะครับก็
แม่นบอกร้ายขนาดบอก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังทานข้าวเที่ยงกันนะครับ
ฮะ อะไร กองทุนผ้าป่า
เอาไงเอาไงมา
สำหรับ
ดอกกระเจียวค่ะทุกคน
เอาไงเขาบังเขาบัง
เราโอ้
โอ้สวยจัง
นะครับทำบุญนะครับทำบุญกอง
ซุ่มโฮมซุ่มโฮม
กองทุนผ้าป่าโรงเรียนกุดละคำนะครับ
ตอนนี้ไม่สนใจใครให้กินอย่างเดียวแตงตำบักแตงเมี่ยงเลย
แล้วก็จะไปสมทบนะครับ
แซ่บ ส้ม
พร้อมกับ
มะขามโอ้ยมะขามมาไล่
ลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์นะครับเอฟซีทั่วโลก
คือไปดูในคลิปแอดแนนได้เลยนะ เพราะว่ามะขามเนี่ยมันหลงในเข้าตู้ช่องฟิต
สามารถนะครับร่วมทำบุญได้นะครับที่
มะขามด้วยเนี่ย
หมายเลขนะครับหมายเลขศูนย์
ขาม
นี่มะขามเปียก
เอาลูกโดดให้คุณลุงหน่อยแม่
หมายเลขศูนย์
มันละลาย
นะครับ
ขามชิ้นใหญ่ใจเอ็มเองกินครับมันก็จะละลาย
เนาะมันละลาย
หมายเลขศูนย์
กินกับหน่อไม้หมกหมกหน่อไม้น่ะ
โอ้
หมายเลขศูนย์
เอ้ย
ป้า
นะครับ
โต
ให้ลุงช่างให้ลุงช่าง
ใหญ่โพ
หมายเลขศูนย์
ผมลูกหนึ่งผมลูกหนึ่ง
บอกลุงสั่งอยู่เนี่ยมาเลย
หมายเลขศูนย์ อันนี้ก็คุณ
เอาแต่เอ็มกินจริงๆบอก
นะครับกัน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เหรอ
กินกับแหนม
เผ็ด
กันจมนนะครับลือชัยรามนะครับ
ทุกคนต้องเข้าใจนะครับมะขามเปียกเวลามันเข้าตู้เย็นช่องฟิตนะ
คลิปพ่อฟื้นไม่ชัดค่ะ
มันมันมันละลายตอนที่รอเรามากินข้าว
โอ้ครับครับครับสงสัยย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงนะครับ
ยับเคยปันเคยไหมนะยับเข้าไปปันเคยไหมหลาย
เดี๋ยวนะครับ
ตามูออกมาเนี่ย
เพราะว่าของจิโก้แซ่บแล้วนะ
อันนี้อะไร
อันนี้ก็คุณดารุณีนะครับ
อันนี้แซ่บอีก อันนี้แบบเจฮะ
หมกไก่ใส่ปลีกล้วย
สิม
แซ่บ
มันก็แซ่บทำได้เนาะไม่
สิมสันนะครับ
ไปปูมา
แพงของแพงอันนี้
อันนี้คุณปนยา
ของแท้ของแท้
ของแท้
นะครับ
ของแพง
นำชัยลุ่ง
แซ่บ
คุณรัศมีคุณ
อืมเหลืองกรอบ
พริกใหญ่เลย
กัญจมนลือชรามนะครับ อันนี้ก็คุณยงทองศักดิ์
แดงเลย
นี่นะครับสามารถร่วมทำบุญได้นะครับ
จ่าเอ็มลองแท้ พริกของแท้ของแท้
แคปเจแคปแคปเจแคปเจลองของแล้ว
ที่หมายเลข
เอาไปจะนั่งมานั่นบ่ล่ะ
หมายเลขโทรศัพท์
มาม่าค่ะ ครบท้องหมดเลย
นะครับก็
ครบเจ็ดครบเจ็ด
จ่าเอ็มลองแล้ว
ขึ้นหัวข้อเลยนะครับอยู่ใน
พริกก็เอามาพริก
โอ้ยอะไรเยอะ
หัวข้อ
สดพริก
แยะเนี่ย
พริกก็ยังเอามา
อันนั้น
เจ็ดทุกคนนี่
ให้ลุงช่างกินดูดิ
ครับอันนี้ก็คุณ
มาเสือมา ใบยานาง
หน่อไม้ต้ม
หมูยอครับ
พริกหน่อไม้
มาเรียบร้อยแล้ว
ต้ม
ปะ
ข้าวหมูยอ
แล้ว มีแต่แกงเลยแหละ
เป็นแคปเจ
คุณ
พร้อมแกงเลย
ปริ
นี่
เก็บดอก
นานะครับ
พ่อเลยกินแกงหน่อไม้เจ้าก็คัก
กระเจียวกับ
ให้ป้าว่าแกงหรือ
มาแรง
เก็บดอกกระเจียวเสียม
ว่าให้แม่ออฟแกง
ให้พี่ออฟแกงนี่น่าสิ
ทับปามไปสับเนาะ
คุณปรินา
แซ่บ
ไปเบิดเงาดอกกระเจียว
นะครับ คุณปรินาผืนกลางนะครับ
ก็ได้ดึงเอาได้คนหนึ่งดึงเอาคนหนึ่งสับ
โอนแล้วค่ะพ่อฟื้นอ่าครับขอบคุณนะครับขอให้บุญหนุนนำนะครับ
สับไป กอหัวเพกเบิดจนมันใหญ่
เนี่ย
มีความสุขความเจริญนะครับคุณ
บนเสียมกับคนนะซับบัดใดก็ดิปปิ้งดิปปิ้งแล้ว
อ่านะครับปรินานะครับ
มันหน่อย
ตอนนี้เราก็
จะตามไปถึงแล้ว
ต้นนะครับก็พรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปนำ
พ่อพ่อ
ถวายนะครับร่วมกับ
ป้าดที่เขา
พ่อ
ให้พอพื้นบ่
นะครับที่
ไข่ต้มเลย
มันคนไรบอก
มามาพี่ก็ได้
ไข่แล้วนะ
คนไรบอก
ตำแตงชมพู่ไข่ต้มนะลุงนะ
มาพี่ก็ได้
กินแล้ว
นะครับที่
ไม่ได้เอาอะไรมาเติมนะไม่ได้
มาแม่สุดท้าย
พี่เดงสวัสดีค่ะ
ก็
หันกระเวลงไปไข่ต้ม
ขอบคุณนะครับขอให้บุญหนุนนำมีความสุขความเจริญ
ไป
ขอบคุณนะครับ
นะครับคุณ
ครับ
กินข้าวค่ะ
เอาเลยครับ
กินข้าว
คุณอ่า
โอ้กินข้าวเหนียวด้วย
โฮไปโฮไป
โอ้ไป
อ่าโม
แพ้ท้องแทนแพ้ท้องแทนแพ้ท้องแทน
โมเลยโมเลย
ตำแตง
กินแล้วเปรี้ยวๆได้
อ่าอันนี้ก็คุณ
เปรี้ยวมากตำแตงเพราะว่าเรามะขามอะไร
อันอันนี้ก็แพ้ท้องบอก
นันนะครับวิภานะครับนัน
ได้ ได้
ได้แล้ว
วิภา
เอา
ประกอบพมรสวัสดีครับพ่อฟื้นสวัสดีครับ
เอามะม่วงบ้านไร่มาฝากอยู่
ขอบคุณครับผม
นี่นะครับตอนนี้
เพราะว่าคนแพ้ท้องทั้งสองคนบอก
รับรองเปรี้ยว
อันนี้
โอ้ยนำกันแล้ว
แพ้ท้องแทนเมีย
ข้าวเหนียวพันปี
ดีแต่ว่านักกว่าเมีย
ใครว่าแล้ว
แพ้ท้องแทนเมียนะคะป้าว่า
เห็นข้าวหลามแล้ว
กูได้หักเมียหลายแพ้ท้องแทนเมีย
อืม
ไม่พ่อนอนแพ้แพ้ท้องแทน
ต อนนี้ก็กำลังทาน
การแพ้ท้อง
ข้าวเที่ยงกันนะครับ
มันไม่อร่อย
ก็จะมีหลายคน นะครับอยู่ที่โดมนะครับมีทั้ง
ไม่มีใส่ถั่ว
ส้มตำตำแตง
ไหนถั่วฝักยาว
อ่าใหญ่แต่อันนี้นะ
นะครับช่องบ้านไร่ผู้หลง
เป็นอย่างไรคนจะได้กินกับเสียว่าหน้ากันสักวัน
แม่ออฟกกอกนะครับเสือพาไป
ใส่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 
แล้วก็ช่องแอดมินแนนนะครับป้า
พอพื้นมาฮอดจากโมง
อาดา มาฮอดหกโมงเช้า
มันละลาย
สี่สิบห้า
ไม่ได้มันละลายแล้วเนาะ
มาผมมา
อ๋อ
พ่อเขามาไหม
คุณต้องจะถาแต่มากินกัน
ยังเต็มท้องอยู่ <laughs> กินไป
บ่ต้องห่วงว่าสันเศร้าบ่ได้เองดอก
ลุงพาเต็มขวดฟ้าเลย
สันเศร้าบ่ยากดอกสันเศร้าแล้วก็แล้ว
พี่เสือ รอเก็บอีกแล้วเหรอ
อืม
ถือรอเก็บพี่ชาย รอเก็บอะไรนะกินกันหลายคน
เนี่ย
เหลือเราสองคนบอกเมื่อวาน
สันเศร้าเด้อพระเอ็มงาน
อันนี้ก็คุณ
เก็บไปทำไมเหลือเราสองคน
นอน
เออ
งานพักผ่อนคืองานของเรา
คุณอัมพรนะครับ
เกี่ยงเนาะหมู่บ้านบนเรือมันไล่
กว้างกว้าง
นะครับคุณอัมพร
ไอ้เปรี้ยวเลยเหรอไปเลย เปรี้ยวแอดมินหน่อย
ขิม
นอนกาแฟบ่
แม่
นะครับบัณฑิต
นอนบ่
มีไหนหน่อย
นะครับ
เอามันเงียบเลยนะนอน
คุณอัมพรมีทองสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ที่ระวังลูก
ครับก็บัญชีนะครับบัญชีเลขที่ศูนย์
เขากินข้าว เดียวนั่นแหละ
ศูนย์สองศูนย์สองสองเก้าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์
แค่นั้น
สองสี่นะครับ
ตั้งไปอะไร เราไปตั้งไว้อะไร
ธกสนะครับถาม
ตั้งไปเด้อตั้งเครื่องเล่นใหม่
บัญชีธกส
เราไปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้
นี่นะครับ
ตั้งไว้อันนี้ว่า
ตอนนี้ก็ รับประทานอาหารกันนะครับ รับประทานอาหารบ่ายนะครับอาหารเที่ยงนี้ย้ายมาบ่าย นี่ก็คุณโสพลนะครับทอง ทิพย์
นั่นถึงเราจ้า
ที่
จ้า
พี่เก่งไปแล้วบอก
คุณอัมพรนะครับมีทอง
ไม่ไงแป๊บอะไรอ่ะ
แซบนะคะโอ้กินหลายๆคนแซบนะครับ
คนมาส่งตา
ไม่ต้องก็ได้
ก็จะมี
เออน่ะ
นาย
เอาน้ำพริกอันนี้เราไปที่ว่าสามถุง
ก็จะมีช่างใหญ่นะครับป้า
น้ำพริกอันนั้นนะป้า
อ๋ออ๋ออ๋อที่พ่อบอกคือเราได้อยู่อยู่
สวนผักนะครับ
เออ
มะม่วงแก้วขมิ้นสี่ห้าลูก
แล้วก็
อืมเพิ่นว่าน้ำกัดแล้วก็ราคาถุงนี้ได้
ยาเอ็ม นะครับ
เตะแต่ความเปรี้ยวคนเลย
น้องปุ๊
ของ ลุงกำลังปลูกปลูก
แล้วก็แอนแฟมิลี่นะครับ
สองปี สองปีได้เก็บ
ออนไลน์แล้วเหรอ
มะม่วง
แล้วก็
แก้วขมิ้นน่ะบ่ลุง
บ้างม่วงเนี่ย
มะม่วงเบานี่
แอดมิน
ม่วงอะไรเขียวเสวยป่ะ
ต้นผลมะม่วงเบา
ไม่ยัง
เอฟซีส่งมาให้เขียวเสวยกับม่วง
ออนไลน์สดแล้วเหรอ
เอาคนให้ไล่ก็ไล่ตัวไล่
มัน
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ครั้งก่อนมันเขียวเสวยป่ะที่เราปลูกกันน่ะเสือ
ได้เลยได้
เขียวเสวยพันธุ์เลยนะ
จริงเหรอ
เขียวเสวยอย่างเดียวป่ะ
แล้วก็มาตอนหลังมันอะไรก็ไม่รู้
สามต้นเลยเนาะ
เอาสรุปแล้วคือไลฟ์ใช่ไหม
ที่ที่บ่าวมืดอ่านนะชื่ออะไรอะไร
อันนี้มันอะไรมะม่วงมันอะไรจังหวัดอะไร
คือไร
มะม่วงมัน
ชื่ออะไรไม่รู้ยาวๆอ่ะที่บ่าวมืดอ่าน
อะไร
ม่วงมันกำแพงเพชรหรืออะไรนั่นแหละ
มันเป็นไล่บ่ซั่น
ไม่รู้อะไร
เรียกว่าได้กิน
อ๋อยัง
ไม่อย่าง
ถ้าหาว่าแกไลฟ์ก็ปิดเสียงไว้
ยัง
ไล่กองทุน
ม่วงมันอะไรอัมพวาหรืออะไร
ก็กลัวเว้ย
อ๋อ
อ่า
ลูกม่วงมันอะไรนะ
สองเลขที่บัญชี เพนอะไรสดอยู่ได้อันนี้
อะไรไม่รู้อะไรนี่แหละ
ไม่เกี่ยวไหม
คลิปอันนี้ก็คลิป
ต้องเฮาคุยมาหมูเหมือนนะ
แต่รู้ว่าเป็นมะม่วงมันไงว่ามะม่วงมัน
คลิปได้ละฮะละเหวา
อะไรอะ
คลิปละวะอยู่
อืม อะไรอยู่
คลิปคลิปบอกเป็นคลิป
อืมคลิปละวะ
เบิ่ง
ฮะพ่อ
เมียนบ่นี่
พอฟื้น
ปิด
อ๋อแกพูดไป
ปิดเสียงอยู่
คิดว่าจะคลิปเหรอหรืออะไร อ๋อพ่อไลฟ์อยู่
ถ้าซ่องอยู่ประมาณ
พ่อไลฟ์สดอยู่เหรอ
หืม
เดี๋ยวข้าวพ่อยัง
ต้องกินบ่พ่อ
หืม
กินบ่
แกลงแล้ว
ทั้งคลิปทั้งไล่แหละ
อืมเอา
นี่อะไรยังไม่ได้ให้
แล้วเขาบอกถือ
มีอะไรเลย
ว่ามา
ไม่บอกใครเขาเลย
บอกว่า โอ้โหมาไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
แล้วพ่อทำไมไม่บอกเขาให้เขารู้ว่าพ่อ
แม่ว่าแรงแซ่บๆกันอยู่บ้าน
อืม
จะมาหัว
คือ คือว่าไล่ไล่ผาป้าผมคือว่า
ฮะ โอ้ยเขายัง
อะไรพ่อป้าแล้วเรานั่นเราอันนี้จะเสื้อพ่อเสื้อยังว่าอันนี้เสื้อของพ่อฟื้นน่ะเสื้อพ่อฟื้น
เอาเนื้อน่ะมันมันแห้งมา
ให้พ่อฟื้นให้พ่อฟื้นบอก
มากินไหมน่ะ
เอาเนี่ย
อืมลงแล้ว
บัญชีให้พ่อฟื้นดูนะเอา
คนยัง
ไปลงแล้ว
มา
เออนี่แล้วนี่แล้วนี่เขาวาวนี่ละนี่
จ้า ข้าวให้ลุง
เอาว่าไหมพ่อ
เอาไหม
อ้าววาวเท่านี้แล้ว
ไม่ได้ยากหรอก
มาหน่อยไว้เนี่ยเนี่ย
ว่าไปเรื่อยว่าเรื่อย
ไอ้แน่เด้นี่มันมีอยู่อย่างไรแน่กินน้ำเออ
มันมาส่งโอนซะ
เรายกไปใส่ยังไง นี่ดีน้ำผีดีมันออกอยู่ดี มันหลายคนกิน
โอ้ร่ำรวยเนาะมือนี่เนาะ
อืม
ทองคำก็เต็มเห็น
ใส่ใส่ไข่มงไข่มุกเนาะโอ้ยทองคำก็ไปเป็นสี่สิบบาทคุณบ่
ทั้งมุกทั้งทอง
ปล่อยปล่อยปล่อย
<laughs>
เพชรปล่อย
เป็นทองคำสี่สิบบาทบ่นะ
เอาเส้นใหญ่ๆเลยเจ๊ดา
มาอยู่น้ำลุงเหรอ